Google พร้อมปล่อยใช้งาน Help Me Schedule ด้วย Gemini AI จัดตารางประชุมอัตโนมัติ การปรับปรุงนี้เป็นก้าวยิ่งในการใช้ เอ ไอ ในการจัดการอีเมล และประชุมอย่างมีประสิทธิภาพ Gmail กำลังเปิดตัว Help Me Schedule ฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ใช้ Gemini AI เพื่อช่วยจัดตารางประชุมอัตโนมัติ โดยลดปัญหาการแลกเปลี่ยนอีเมลที่ซับซ้อน และใช้เวลาระหว่างผู้ใช้ฟีเจอร์นี้จะตรวจหาข้อความในอีเมลที่เกี่ยวข้องกับการนัดหมาย และแสดงปุ่ม Help Me Schedule ทันที เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเลือกใช้งานได้อย่างรวดเร็ว การทำงานคล้ายกับ Magic Q ในโทรศัพท์สมาร์ทโฟน รุ่นล่าสุด ที่เมื่อเริ่มพิมพ์ข้อความเกี่ยวกับการประชุม Gemini AI จะวิเคราะห์ และเสนอเวลาที่ว่างของทั้งสองฝ่ายจากนั้น สร้างวิดเจ็ตนัดหมายออนไลน์ภายในอีเมล ผู้รับก็สามารถเลือกเวลาที่เหมาะสมได้อย่างง่ายดายระบบจะจัดการส่งคำเชิญประชุมไปยังปฏิทินทั้งสองฝ่าย โดยอัตโนมัติ ในขั้นตอนต้นระบบรองรับการนัดหมายตัวต่อตัวเท่านั้นแต่ Google กำลังพัฒนาเพิ่มเติม เพื่อรองรับการนัดหมายกลุ่มผู้ใช้ยังสามารถแก้ไขเวลาที่ Gemini AI แนะนำได้ก่อนส่ง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันข้อผิดพลาด จากการตีความบริบทที่อาจเกิดขึ้น Google กำลังเร่งการนำเข้า Gemini AI เข้าสู่บริการต่างๆ อย่างแพลตฟอร์มสร้างภาพ Nano Banana และ Veo สำหรับวิดีโอรวม ถึงการสรุปการแจ้งเตือนใน Google Home ฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยให้การทำงานของ Google และผู้ใช้งานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น Help Me Schedule จะเปิดให้ผู้ใช้ Rapid Release ในอีกไม่กี่วัน และผู้ใช้ทั่วไปก็จะได้พบกับฟีเจอร์นี้ในช่วงต้นสิ้นเดือน ซึ่งจะจำกัดเฉพาะบัญชีธุรกิจ และองค์กรรวมถึงผู้ใช้แพ็กเกจ Google AI Pro และ เอ ไอ Ultra เท่านั้น การเปิดตัวนี้สะท้อนให้เห็นว่า Google กำลังพัฒนา เอ ไอ เพื่อช่วยลดภาระงานประจำวันของผู้ใช้แม้ว่า ผู้ใช้อาจต้องตรวจสอบก่อนใช้งานจริงแต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการจัดการประชุมในองค์กรทำให้กระบวนการนัดหมายมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือการใช้ เอ ไอ ในการจัดการตารางเวลาอาจเป็นประโยชน์แต่ก็อาจเกิดความเสี่ยงในการตีความบริบทผิดพลาดคุณคิดว่า Google จะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร อนุญาตให้ เอ ไอ มีอำนาจตัดสินใจเกี่ยวกับตารางเวลาของคุณคุณรู้สึกเช่นไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น